ตาพวกเท่บ่
สวัสดีค่ะ อ้าว
ไป
สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ้โหกัน
เปิดคลิปมาเห็นคุณแม่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เท่เลย
มามอบเงิน
มามอบเงินให้นางเพิ่นพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
จอย
น้อง
จอย
มากๆนะคะ
จอย
จอย
ว่าบ่เป็นคืออีคำได้
จอยข้าวหลอด
แม่น เพิ่นนี่เว้าบ่เป็นปานใด
คำมันตักคุยตักง่าย
โอ้
อ่า ผู้นั้นน่ะเรื่องกับเราแล้วแบบเห็นก็คือแบบ
เนาะตั้งแต่
อันนั้น
โอ้ยเรื่อง
เป็น
กันเลย
บ่เรื่องกันนี่นี่ผู้นี้นั่น
อืม
อืม แบบเป็นคนบ่
บ่คนบ่ปาก
บ่ปากบ่เว้า
อืม
คนบ่ปากเพราะไปล่มกันอะไรจังหวะใดกันกับผัวน่ะ
เออ
ลบสองคำ
หมอนะมัน เอาเบ้าเบ้าเบ้าลิ้นเด้อตอนนี้หมอนั่นผู้นี้บ่ปากก็แล้วไปแหงจกหมอหา
โอ๊ยตายๆ
โทษเด้อโทษเด้อ
<chuckles>
เบ้าลิ้นเด้อตอนนี้เด้อบ่ได้แม่นดอก
อะลีอะลอบ่ ปานนั้นติ
จกกระเทยอยู่โย
มาพอมาเจอคุณแม่
มาเพิ่นมาเจอคุณแม่
โย
คุณแม่มื้ออื่นบ่ไป บ่ไป บ่ไปแดนอาหารบ่
ไปนั่นแล้ว
นั่นคุณแม่มันอยู่แล้ว
อืม ใส่ชุดเลิศๆเด้อ ระวังสู้ลูกสาวบ่ได้ได๋
บาทนี้ถือว่าเลี้ยวมาเพื่อนหลังนี้
ไปแล้วเห็นกันอยู่หน้าเวทีแล้วทักแหน่เด้อ
พอใจแล้วได้อันนี้ได้
อย่าว่าเด้อบ่ทัก อือ บ่ได้เห็นได้ส่ำหนึ่งเด้อ เพราะว่า
ไม่ได้สื่อเลย
แต่งตัวเซ็กซี่
<laughs>
ได้สื่อ
ทำไมได้สาวเจ้าก็ได้
เลี้ยวมาทางนี้
เจ้าก็สิไปบ่เจ้าน่ะ
แล้วบัดนี้
เออ
เจ้าก็สิไปบ่
ไป
ไป
ไปคือกัน
เออ สิไปเต้นหรือไปหยัง
ว่าเต้นก็เต้นแล้วเลย
<laughs>
ตาเข่าเขาจะบ่อ้ายมาจาก
อ๋อคันบ่เต้นแล้วข้อยสิดึงแขนลากเลย
ว่าตาถาเพิ่นบ่อยู่
ตาสาย
ตาถาเพิ่นไปเฮ็ดงาน
เห็นว่าบ้านบ้านยัง
อืม
คนที่แก้วน่ะไปไหน
ป๊า
ไปไหนถ้ารถลุงเงินไปนะครับไป
อันนั้นคือน้าสาวเด้อพี่น้องค่ะ
จะไปนั่นโต
อะไร
น้องกับแม่
มะนาวแล้วไปไม่ได้
ก็หนาว
อะลีอะลอ
เมาตั้งแต่เอาตั้งตึง
พอยายมันนอน
อื้อ ก็เดี๋ยวว่าไปกรุงเทพกรุงไทยคุณแม่หนู
โอ้ย ว่าว่าโคตรงาม
คือบ่เห็นอยู่บ้านว่า คือบ่เห็นว่าผ่านไปผ่านมาอยู่เรือนอยู่ซานอยู่ คิดว่าเพิ่นได้ อั่น คุณพ่อแล้วซะดอก ไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วซะดอก
บ่บ่ได้ได้ดอก
อือ อยู่หยังน้อบัดนี้
ตอนก่อนที่เราเป็นหลังเขาจะ
บ่แห้งเหี่ยวตายเบิดแล้วบ่หั้นน่ะ <chuckles>
แล้วก็เรื่อง
เอาหยอกคุณแม่ก่อนพี่น้อง
ตองเบิ้งว่าคือสมอยคือมีปืน
ไปพู้นแล้วไปลากเอาเด้อ หาลากเอา ลากเอาโลด
สิไปลาอยู่ไสบ่
อ้าว มื้ออื่นนี่เด้ มื้ออื่นนี่
แม่นแล้ว
อือ
ผู้ใดขัดขัดแม่ก็โยก
อันนี้คือคุณแม่เพิ่นบ่ค่อยได้ออกหาล่าปานใดดอกพี่น้องเอ๊ยเออบ่
จอย
แม่นบอกบ่แม่นไปตลอดบ่
จอยเห็นเห็นอยู่หน้าเวทีเขาไปทักเขาไม่รู้จักคน
ถ้าจ่อยคือกันอีกติ
ฮะ
คือจ่อยคือกันอีก
ชื่อจ้อยคือกัน
แม่น
จอยกัน
<laughs>
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ เอ้า อันนั้นมันชื่ออ้ายแล้วมันเปลี่ยนแล้วเอออันนี้ก็
จะจอยไพ่ต้นผู้นั่นนะ
บ่ป้า
อันนี้น้องไผ่
ไพ่
อืมอันนี้ก็
อันนี้นะ
จอยป้า
ป้า
อันนี้ป้า อันนั้นน้องพระ อันนี้ป้า
ที่พูดเขาบอกว่ารอเอ้ยตัวบ่มีเวียกตัวจะนอนอยู่อนามัยแถว
เรื่อย เรื่อย
มื้อนี้ก็มามอบเงินให้นางจ้อยเพิ่นพี่น้อง
นี้งูสิมาหลินน้ำแถวเดินนี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อจ้าที่
เอาเฮาลงมาน่ะมันอยู่ที่หมองหกนี่ได
เห็น
ฝากมาให้เพิ่นช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของเพิ่นเนาะ
แม่น
อือ
คันน่ะมันเป็นเบิดมันก็ไปหกมันก็ไกลเฮานี่เด้เนาะ
อ่าขอบคุณคุณอาวนะที่เอามาให้
ยามว่างๆกับ กวาดจูดอาจจะไปจูดได้ตอนนี้นะล่มพื้นๆ
อืม บ่ได้ได้ถือกล่อง
ก็ยังไม่
ถือกล่องเฟืองเข้าไปหั้นน่ะ
เรื่องอะไร
โอ๊ย
มันสิลามไปเบิดน่ะติ
มื้อนี้คุณอาก็สิมาเดะพี่น้อง
ของกูเจ้าเบิดแล้วพอไปต่อแต่ว่าหมู่นี่ที่มันสิบ่ได้อยู่ซื่อๆได้บาทนี่
เพิ่นยังออกปากช่องอยู่ยังบ่ทันได้ฮอดสิไดอยู่ ยังทำเล็บอยู่เนาะ ทำเล็บออกปากช่องทำเล็บเสริมสวยอยู่ยังบ่ทันได้
หมอก็อยู่บ่ได้ย้อนนั่นมันบ่มีหยังนี่แหละมันจะบ่ได้อนามัยเห็นบาปนอหมอก็ได้
บ่แม่นเพิ่นเข้าไปซื้อแล้วบ่เครื่องก็ได้ อันนี้คือป้าอันนั้นคืออัน
มันน่ะพ่อก็ปลูกอยู่ตรงรถน้ำท่วมน้องอิงปลูก
น้องสะใภ้ อืม แล้วกลับบ้านกับคุณแม่หนูนี่แหละครับพี่น้องคะ อือ วาระยายห่าง อันเจ้าน่ะมาอิหยังก่อนมื้อนี้น่ะ คือแต่เก่าคือบ่เห็น
ไปอัน ส่งเขาไปสวรรค์แล้วมาแวะเบิ่งมึงรอดส่งไปกวด
เอ อ
เลือดอยู่สวรรค์
ใครไปกวดเลือดสวรรค์
แล้วมาแวะลองไว้ นี่เฮา
อันนั้นคนบ้านหนูเด้อพี่น้อง
เออ
บ้านสาวเอื้อยเดะ
เขาก็พาเขาไปยังไปแล้วไป
คนบ้านสาวเอื้อยค่ะ
ไปกวดอยู่นี่บัดบ่แม่นเอื้อยฮักเพิ่นที่แหละ
เออ ก็ลงมาเบิ่งหลาน
อันนี้ก็สิมาเบิ่งร้านที่กันอะไรสิมาเบิ่งแล้วกันเป็นอะไร
อืม
มาบัดว่า
มาเบิ่งท้องบ่บ่ว่าท้องมันเหี่ยวแล้วบ่แล้วมันเป็นอะไร
เฮาบ่จักเนาะรถไผก็มาทางนี้แต่เก่าบ่เห็นจักเทื่อ
อืม
มาส่องเบิ่ง
เฮาบ้านนี่เขามาช่วยอัน ตลอดตัวว่าว่าว่าถ้าเบิ่งคนใดถ้าเบิ่งของคนใดเจ้เอื้อ
นี่มื้อนี้มาแต่เช้าได้แต่เก่านั่นพู้นแหละ ช่วงบ่ายบ่ายพู้นแหละมาก็ได้ ช่วงบ่ายบ่ายหาค่ำ มื้อวานนี้ก็ช่วงบ่ายมา ก็บ่ได้ขึ้นเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยแนวใด
เอากับคุณแม่
เว้ากับคุณแม่ต่อพี่น้อง อื้อ นั่งใกล้ใกล้นี่แหละ
ไปอยู่ไสกับบ่มี
อืม บ่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยนำเขาบ่คุณแม่ขา
ศัตรูบ่มีมารก็ไปแบบนี้
บ่ได้ไปแล้วอันเข้าน้องไปเบิดแล้วบ่ได้ไป
อ้าว บ่มีไผอยู่เรือน
บ่มีไผอยู่เฮือน
โอ๊ย แหลมแจ่มแล้วหาผู้ชายเข้ามาบัดนี้
ก็แล้วแม่เป็น
ยังค่าสมบัติ
เป็นพี่น้องนะกันกับ หมอบัต
ค่าสมบัติเลี้ยงงัวหุ่น
เป็นพี่น้อง
ไปได้บ่
เมื่อนี่ จะเป็นพี่น้องนั่นแหละกับอันพัวนางอันนี้นะ
แม่น
เป็นเป็น
เป็นพี่น้องแบบใด
อัน
แม่แม่
อ่ะ
แม่เขาน่ะเป็นน้องแม่ข้อย
เม เออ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 นั่นแหละ
อืม
จังหวะชุดนี้แล้วได้เออใช้เขากันนะ ก็มาลงเขาน่ะ นั่นเตือหมอกันจากต้นที่ยากได้กันศีรษะแน่บอดบอ
อันนี้ก็เว้าในนามคันแบบบ่เอิ้นคุณแม่ก็เอิ้นเพิ่นเอื้อยพี่น้อง แม่ก็
เออเออเออ
เออ พี่น้องทางพ่อ
แล้วเออเขาจึงก่อนจะเปลี่ยนกันยังบ่ได้รู้จักเขาก็รู้จักไปเปลี่ยนตู้นี่
เอิ้นเพิ่นเอื้อยคันแม่นก็ได้อือ ให้ตัวจริงจะเอิ้นกันแนวใด เอิ้นคุณแม่นี่แหละดีสุดแล้ว อืม
อ่าแต่แต่แต่เขาเพิ่นถือ
ปังสุดแล้ว
แล้วแต่จะสนัด
ของอันพระแต่กี้กะไผสิเทศแบบนี้ได้บาดนี้มันบ่ได้มีได้เด้อได้เบิดนั่น
เห็นบ่ในวัด บ่ได้เขาเขียนหยังว่า
เทศหยัง
มันหายากเติบได้ได้แนว
เทศหยังบ่เทศหยัง เจ้าว่าเทศหยังเกาะ
เทศสูตรนี่แล้ว
โอ๊ย เดี๋ยวนี้ข้อยลืมเบิดแล้ว จื่อบ่ได้แล้ว
ลืมบ่ลืมก็ยาเพราะว่าเจ้าเปลี่ยนแต่แบบนี้ก็ลืมก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่นเราบ่ได้อยู่ในคลองนั้นแล้ว เราออกมาแล้วอืม
แต่ข้าวแต่ข้าวเจ้าอยู่เจ้าก็ปฏิบัติเที่ยงบ่ได้ได้เบิด
แม่น
ครับ
มันก็
อยู่สิ่งใดเฮาก็
จังว่า มันหายากได้แบบนั้นน่ะ
ไปเนาะ
สิบปีเพิ่นก็บ่ได้จบได้มงคลนั่นสามสิบสองวรรคแล้วก็ได้
อืมอันนี้ก็ เพิ่นก็มาเยี่ยมหลานเพิ่น มาส่องเบิ่งหลาน อืม
ทางร้าน
ถ่ายคลิปนี่เนาะ
เพิ่นก็มาทุกมื้อทุกมื้อบ่ เพิ่นมาทุกมื้อบ่
ใช่
แล้วก็ลงมา
เฮากันเฮาก็อยู่นั่นนี่นะก็มาทุกมื้อหั้นแหละ มื้อเฮามาเฮาก็มาเมื่อวานนี้นั่นเฮาบ่ได้มา
เขา เดี๋ยวว่าตารางเนี่ยเขาแปลงเอาเองเขาไปอยากอยู่กับแปลงเอาเด้อผมเมียมาเจ็บท้องลูก
อืม <laughs> เอ้า เจ้าก็ช่างว่า ป๊า ตารางนั้นนี่นะแปลงอยู่เอง โอ้ ขี้งอมันสิลงเด้
เฮ็ดท้องลูกก็ได้อยู่ได้หนีบ่ได้ไปหาหมอเสียเลย
บ่ได้ไปหาหมอ
เดี๋ยวนี้ค่ะดิ
เจ้านั้นเป็นหมอให้เหรอเจ๊
บ่อันพี่นางข่อย
อืม มีอีก
เอื้อยบอล
อ่า
เอาเจวอนบ่
เอื้อยวัน
แม่น อัน
เจวอนจะมา
ชุดนี้แหละ
เจ็บกับมันก็บ่ได้เฮิงเจ็บมันก็
อายุกันไล่เลียชุดนี้แหละแม่หมอกะ
เออ
หิ้วมามันก็สิว่าสิไปหาหมอแล้วมันออกก่อน
ว่าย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 
เออไข้
เขาก็สิว่าแบบรับเรื่องแล้วตะกี้มันมีทางออก
ผมมันน้อยเนาะ
เออ
มันน้อยเห็นก็ออกง่ายเลย
แม่น
เออ
ธรรมดาแหละ
แต่ลูกผู้ก้อนน่ะก็ออกง่าย
เจ้าน่ะลงมาลุ่มพี่เจ้ลงมาลุ่มพี่
ครบเก้าเดือนหมอ
ลงมาพี่
บ่จากบ่จากถวดบันไดได้
เออเจลงไปอีแม่
มันมันได้ก่อนอยู่ได้
โอ้ยเจิดนี่นะเจแต่บ่มีเงินเด้
นี่
โอ๊ย ไอ้เอิ้นเจ้นึกว่าเห็นว่าก็ได้
ก่อนเดือนหนึ่งแต่ว่า
แปดเดือนหนึ่งหมอ
ได้แปดเดือนแปดเดือน
อันนี้ก็คือน้าสาวนั่นเองครับพี่น้อง
บ่มีเงินยังเจิดเจ
อันคันคำมันว่าไปผ่าท้องไปซีกท้องมันก็สิอันนั้นอยู่ดอก
เออ
กินยาบำรุงบำรุงมันก็
บ่ได้ไปผากเลยเป็นบอ
บอบอบอ
สิอันนั้น
บ่
ท้องตัว
ไปเธอ
ได้ฝากบ่ได้
เองเอาไว้นี้
เดีย
บำรุง
เพิ่นว่าแบบนั้นนะ
ว
นั่นแหละฮาว่าอยู่ว่าบ่ได้ไปฝาก
อืม
ไปเธอเดียวไปไปบ้านอันนี้นะนี่สิจะว่างนี่
นอน นอนนอน ตัดออกนอนนั่น
เออ
ไปเธอเดียวก็บ่ไปเลย
ก็ก็บ่ได้นั่นสาดขาดตามที่พื้นบ่เพื่อที่ลูกเพื่อที่คลอดเนาะจอย
ให้ไปก็บ่ไป บ่มีเงินบ่รู้ว่าอะไรก็บ่ฮู้นำเขา
จะได้จอยได้
ให้บอกเขาไปอยู่
ใครแต่ได้ง่ายเนาะ แบบเจ็บบ่โดนแล้วก็ออก
โอ้ยมันน้อย
อืม
มันออกง่าย
เพราะว่า เพราะว่าลูกกกนั่น ก็บ่เฮิงเพิ่นให้แล้ว
อืม
ก็ไปหมอนั่นน่ะ
อืม
ผู้ผู้กกกันใหญ่บ่ใหญ่กว่านี้บ่
มันก็ มันจะได้ยากแน่นะมันจะเลี้ยงลูกยากแน่หมอนี่
ง่ายแล้วให้มันอือลุย
มันอุลุยเนาะผู้กกเนาะผู้นี้แหละน้อย
อ่าแบบนั้น มันนี่แหละเนาะ
แม่บ่สมบูรณ์มันก็ลูกก็จะลุกลงแหละ
ธรรมดาเลยแม่ก็บ่สมบูรณ์
เออ
แม่ก็บ่ได้บำรุงเนาะ
มันมันมันได้ มันได้ผู้กกมันแล้วก็ ผู้กกมันก็ตายตายแล้วก็มันมารู้อีกแต่มาได้ผู้นี้อีก
อืม สามคนพู้นน่ะ
อืม
อันนี้ผู้ที่สาม
เชื่อเลย
เออ ไปสองคนแล้วบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่ซ้ำ
เป็นคนเป็นโตออกมาเนี่ยก็
บ่
สองคนก็ดาย
น้อยอย่างนี้ได้ออกมาในเนาะนี่นะ
อืม
อืม
ทอแถมนั่นท้องเฮ็ดแต่ใส่บัด
เดี๋ยวมามา
ถ้าเฮ็ดแต่ใส่แล้วเนาะเดี๋ยวมามาบอยู่
อืม เอาคันว่าเห็นกันคันมันนั่นสมบูรณ์นั่นบักแพงลูกอีพงมันดิ
อืม
นะ
แพงก็เต็งได้น้อยนึง
แทงแล้วตัวทอแขนนี่
หัวก็ตำ
โอ้ยซ้ำ
ไข่ไก่นี่
นี่ก็ท้องเรือมามาบอยู่นี่
ท้องก็ใส่เกี้ยวยังยองอันลุงไผ่กับป้าไผ่อันไปซักยาให้นั่นก็เที่ยวจะปืนเบิ่งอย่า
อ่า
อะไรคันว่าใส่ตันบ่คือขี้ออกอยู่
มันเหี่ยของเขา
อ่า
ซั่นน่ะ
บ่ตันบ่ตันบ่ตัน
บ่ตันบ่แม่นดอก
จากแล้วก็ว่านี่แล้ว
บ่แม่นดอกสายตา
บ้ามึงอะ
เพราะว่าเครื่องเขา
เจ้าจะเป็นหยังก็เลย
ก็ว่าไปนำมันแหละ
นั้นมัน ขยายแสงไปบ่ไกลมันสุดแต่การ โอ้ย
อืม
อืม อันจะ จะแนะนำอันเจ้เพิ่นนี่นั่นลงมาอาบน้ำให้หลานเพิ่นพี่น้อง
เออ
ลงมาอาบน้ำร้านรับเลยเด้
อาบได้แต่บ่ทันได้อาบ
รถนี่ลงมาใหม่อีกแล้ว
เพราะว่าแม่น่ะก็อาบบ่จะเป็นเนาะลูกตัว
อืม
บ่เป็นซะนะ
เองก็อยากเจ็บ
อาบค่อยอาบให้แต่มื้อน่ะ
ก็ต้มน้ำอาบคักแน่มันหนาวเนาะ
ต้มน้ำอาบ
ฮักนะลูกเราสมัครรับหาแต่กระบอกสุดอะ
ต้มน้ำอาบ
บาทเดียวเลยจ้า
เอ้า มือมือนั่นก็ลงมาเห็นท้องใครแล้วก็ยำมันไผ่ใส่จังเลยขี่ทั้งขี่ทั้งโต๊ด
อันนี้คือประสบการณ์เพิ่นหลายพี่น้องอืม
บอกว่า
เจ้เราประสบการณ์เพิ่นหลายหั้นนะ
เพื่อนบ่มีซานหลานบ่มียาย
ทั้งขี่ทั้งโต๊ดเลยเนาะ
อืม
เจ้เอื้อย
หือ
เพื่อนบ่มีซานหลานบ่มีผู้เอาเองก็เป็น
ธรรมดาแหละเนาะ อือ หลานก็บ่มีผู้เอาเฮ้ย ก็เอาเองแหละ
อันนี้อาบน้ำให้มันลูกมันยังบอกไปอย่ามันรุดมือเพราะว่า
บ่มีซานน่ะคันบ่มีซานน่ะดีแล้วอย่ามันมีซานน่ะมันยากนะ
แม่น มันยากบัดซานนั่นแหละ
บัดซานฮัก
ลาดบาทต้องเปิดบาทเปิดลงพอตลาดกันเลยเป่าลงซานเดียว
บัดซานฮักนั่นสิ บัดซานฮักมันสิสิบ่ได้อยู่นำกัน
บาทนี้ใจ
อาบน้ำก็อยู่ดีดีเพราะว่าตกซานซะ
บ่แม่นแล้วเนาะ
ปีนะ
แต่โต๊ะนั่นแหละ
งั้นไม่เถ่าได้เฮาอัน
เวลา
ซานฮักเดียวพวกสาวคาหลุดกาบาทเขาอันเจเจยทีเด็กก็จะตัว
มันหน่อยกระดอกเลยเนาะมันตาผมบ่เป็น
ซานนะก็
ธรรมดาแหละพี่น้อง
บอกว่าเฮียนอาบให้มันเด้อว่ะ
เข้ามาพี่ซานนะมันไกวซานนะมันติง
อย่าลุดมือ
มันหลีงางลงตีบาทมัน
มื้อวานนี้ก็มาวันนี้ก็มาอีกครั้งค่ะ
บึ้มบาทเดียวที่ซานลง เสาสี่เสามันหลีบาทเดียวว่าจะว่า
มื้อวานนี้มาเราบ่ได้เจอคุณแม่ มื้อนี้มาเราเจอคุณแม่กับคุณเจ้เรา
โชคดีมาเจอคุณแม่
โชคดีที่เจอคุณแม่
บ่ได้อยู่เฮ้ยสบาย
ดีโชคดี
อืม
มหาโชคสไป
อืม
กายโชคดี
แม่นก็โชคดี
อืม
โชคโชคสุด
เพิ่นก็มาแต่ตลาดพี่น้องเราก็ได้ซุเอื้อยก็ไปเวียก
ๆว่าสิบ่เห็นอีกแล้วโชคก่อนนี่นะมันยังได้เห็น
อือ ตอนแรกว่าสิไป อั่น
ถือว่าบุญใหญ่อีหลี
ไปเยี่ยมน้องไอรีน แต่ก็คือเพิ่นเมือแล้วเราก็สิเมือเยี่ยมอยู่บ้านพู้นแหละ มาเยี่ยมลูกสาวเราก็ได้ อื้อ มาแล้วก็เพิ่นเมือปะพี่น้องอยู่โรงบาลนี่ก็ อือ สิมาเยี่ยมอยู่บ้านต่อ
กลับบ้านแล้ว โรงพยาบาลน่ะ
<laughs> เมือบ่ได้บอกเด้อ แบบบ่ได้ทักหากันเลยหั้นนะ เออ
อ๋อ
ธรรมดาแหละ นี่แหละพี่น้องก็ มามอบ มอบเงินให้เพิ่นเนาะ อือ ก็เพิ่นก็ขึ้นไปอันนั้นลูกแล้ว เอาลูกแล้ว ลูกเพิ่นหลับ ส่วนเจ้เราก็สิ ไปไสต่อเจ้าน่ะ
เมื่อแล้ว
อือ เมือ
เมื่อแล้วบัดนี้ที่ลงมาไหม
อืม คุณแม่เด้อไส
ร้านรับ
คุณแม่เด้อสิไปไสต่อ
คุณแม่ก็หางัว คุณแม่ตอนนี้ก็
โอ้ ก็เดี๋ยวไปหาควายซะดอกโอ๊ย
ควายบ่มีไปหางัว
เออ <laughs> จะแม่นเนาะ อือ โอเคพี่น้องก็ขอเก็บบรรยากาศส่ำนี้
แล้วก็สิลงมาไหมมันรับแล้ว
โดย